ดูวิวสิ เป็นทะเลขนาดนี้เป็นไงสวยคนดูบรรยากาศ โอ้โห อยากจะบอกว่าระเบียงของห้องนี้คือใหญ่มากๆ มีเต่าด้วยทุกคน ใหญ่มาก ไปดูกันเลย เดินมาเดินมามาพบกับเราสองคนเลยในช่อง
どうもどうも。kinyuud
เที่ยวอยู่ได้นะคะ
はいはい。
วันนี้กิ๊กกับมิจิเรามีโรงแรมวิวสวยมา
สบายที่เกาะเต่า
ก ที่เกาะเต่ามาแนะนำกันนั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการมาเกาะเต่าครั้งแรกนะ เรามาเกาะเต่ากันหลายครั้งมาก ที่สำคัญก็คือราคาไม่แพงเลยทุกคน เป็นคอนเซปต์ของกิ๊กกับมิจิเลย คือต้องไม่แพงแต่ต้องได้ดีมากๆนั่นเองนะคะก่อนอื่นโรงแรมนี้มีชื่อว่า
ดีมาก Taatoh Seaview Resort
Taatoh Seaview Resort นั่นเองนะคะ โอเคถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยว่าห้องของเราคือห้องไหนแล้ววิวเป็นยังไง ไปดูกันเลย
行きましょう。
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no.
นี่ทุกคนและนี่คือบรรยากาศที่พักของเรานั่นเองนะคะ โรงแรมนี้มีชื่อว่า Taatoh Seaview Resort แล้วทุกคนดูรีสอร์ทมากๆ ต้นไม้คือแบบว่าเขียวขจีมากๆ แล้วทางเดินเนี่ยเขาเป็นธรรมชาติเลยนะเห็นไหมเขาจะใช้พื้นแบบว่าเป็นหินอย่างนี้ทุกคน ก็จะเป็นแบบเนินๆ ห้องเนี่ยจะมีแบบหลากหลาย แต่บอกตรงนี้ก่อนเลยว่าทุกห้องเนี่ยเห็นทะเลหมดเลย บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็คือจะเป็นห้องด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องด้วย แล้วก็มีหลายไซส์นะ จะมาสองคนมาสามคนมาเป็นครอบครัว มากับเพื่อนปาร์ตี้เป็นแก๊ง ก็มีห้องให้หลากหลายให้เลือกนั่นเองทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวจะพาไปเดินดูกันต่อเลยดีกว่า และนี่คือห้องของเรานั่นก็คือ เอส เก้า นั่นเอง เราเคยรีวิวโรงแรมนี้ไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นนะเรารีวิวห้อง เอส แปด แล้วคราวนี้แบบเรามาแล้วเราชอบมากสวยมากวิวดีมาก แต่เราคิดว่าอ่ะไหนๆก็ห้องนั้นวิวสวยเราก็รู้ไปแล้ว ยังมีห้องอื่นไหมครั้งนี้เราก็เลยมาที่ห้อง เอส เก้า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าห้อง เอส เก้า ของเราวิวจะดีขนาดไหนไปเลยดีกว่า จะรออะไรแล้วดูดิ เห็นทางเข้าไหมสวยไหมสวยมาก เหมือนแบบอยู่ในธรรมชาติจริงๆแหละ แล้วดูต้นนี้เป็นต้นมะพร้าวอะเขาเจาะรูหลังคาว่ะเขาเจาะรูหลังคาแล้วก็ฟื้นหลังคาต้นมะพร้าวก็ยังอยู่เนาะดีเนาะเขาไม่ทำลายธรรมชาตินะ ถ้าเขาไม่ทำอย่างเงี้ยเขาก็ต้องตัดต้นมะพร้าวทิ้งเอออันนี้เจ๋งนะ มีรูตรงหลังคาด้วยอันนี้คือห้องของเราไปเดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนเข้าไปดูในห้องพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย นี่ค่ะทุกคนและนี่คือห้องของเรานั่นก็คือห้อง เอส เก้า นั่นเองนะคะ นี่ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเป็นไงบรรยากาศดีไหมเหมือนอยู่แบบรีสอร์ทอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเข้ามาเดี๋ยวกิ๊กจะพาดูห้องกันก่อนนะ เริ่มจากความปลอดภัยโอเคมากเพราะว่ามี safety box ใครจะมีแหวนนาฬิกาอะไรนู่นนี่ตุ่มหูหรือว่าแม้แต่สร้อยคอแหวนเพชรอะไรจะใส่มาทะเลก็แล้วแต่สามารถเก็บที่ safety box ได้ แล้วตามมาที่ตรงนี้เลยจ้า โอ้โห นี่เรามาทะเลทั้งทีปุ๊บเนี่ย เตียงสวยมาก พร้อมกับอันนี้คืออะไรวะ เป็ด ห่าน หงส์หรืออะไรก็ได้ <laughs> สามอย่าง ใครสะดวกเรียกอะไรก็ได้แต่น่ารักมาก น้องสองตัวอยู่คู่กันทำไมจะสวยจนไม่กล้าใช้กันเลยทีเดียว แล้วคือเตียงใหญ่มากเห็นไหม นอนสองคนถือว่าสบายมากเลยทุกคน หรือว่าใครแบบว่ามีลูกเล็กมาด้วย ก็สามารถนอนด้วยได้เช่นเดียวกัน แล้วดูที่มีแบบว่าเหมือนผ้าม่านเหมือนมุ้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าเอาลงเลยนะ กลัวเอาลงแล้วแบบว่าเราจะทำได้ไม่สวยเหมือนเขา อันนี้นี่คือบรรยากาศดีมากทุกคนเหมือนรีสอร์ทไหม feel อย่างนี้เลย แต่ยังไม่พอหันมาตรงฝั่งนี้นี่อ่ะลงมาขั้นหนึ่ง ตรงนี้มีผ้าม่านด้วยจะปิดก็ได้ แต่เราไม่ปิดเราเปิดไว้ก่อน เป็นเพราะว่าตรงนี้นี่จะเป็นโซนเหมือนกับว่าที่เก็บของนั่นเองค่ะทุกคนเห็นไหมกิ๊กเนี่ยขนาดกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ก็สามารถที่จะวางได้ไม่เกะกะ แล้วกิ๊กมีอุปกรณ์ดำน้ำมีฟิน มีหน้ากาก แล้วก็มีกระเป๋าโน่นนี่เนี่ยสามารถวางตรงนี้ได้เลยโดยที่แบบเราไม่ต้องแบบมาวางเกะกะขวางห้องรกหูรกตานั่นเองนะคะเขามีพื้นที่ไว้ให้ ถือว่ากว้างไหม อ่า ถ้าของอะไรไม่เยอะก็จะนั่งตรงนี้ก็ได้ นี่เป็นที่นั่งได้เลยแล้วจะมานั่งอะไรตรงนี้วะเนี่ย <laughs> แล้วก็มีราวแขวนผ้าตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าแบบเอ้ยจะมืดเปล่าไม่มืด รวมมาถึงตรงนี้เขาจะมีกาต้มน้ำร้อน ว่านี่จะเหมือนพวกเรา จะไว้แบบวางครีมวางของอะไรต่างๆ สามารถวางได้กระเป๋าก็วางได้ เยอะมาก แล้วก็มีลิ้นชักอีกโอ้โหห้องโซนที่ให้เก็บของเยอะมาก แต่ยังไม่พอ ทุกคนดูตรงนี้อืออันนี้คือโซนเหมือนกับว่า เอาไว้แบบนั่งเล่น แล้วทุกคนดูวิวสิ เป็นทะเลขนาดนี้เป็นไง สวยไหม จริงๆเนี่ยแค่นั่งตรงนี้เฉยๆอะแล้วถ่ายรูปอะก็คือสวยแล้วนะ เฮ้ยแล้วนั่งอย่างเงี้ยห้องแบบเห็นกระจกขนาดเนี้ย จะนอนได้เหรอตอนเช้าจะสว่างไปหรือเปล่า เขามีม่านแก อย่าเพิ่งโวยวายเขามีม่านให้อะมีม่านปิด ปิดตรงนี้ไม่พอจะปิดตรงนี้ก็ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ไม่มีแสงรบกวนสามารถนอนหลับได้สบายตื่นเช้ามากับวิวสวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียว แต่ยังไม่หมด ตรงนี้นั่นก็คือ นี่มีตู้เย็นด้วยนั่นเองทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยทีวีก็มีเช่นเดียวกัน และยังไม่ได้บอกห้องนี้เนี่ยมีแอร์ด้วยนะทุกคน ไม่ใช่เพราะแบบเฮ้ยกลัวร้อนมีพัดลมอย่างเดียวหรือเปล่าห้องนี้มีแอร์ด้วย เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำกันสักหน่อย นี่ ห้องน้ำคือกว้างขวางมากนี่ฝั่งนี้นี่คือจะเป็นแบบว่าโซนชักโครกอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนอยู่ในห้องหินฟลินโซนอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ <laughs> คืออยู่ในธรรมชาติจริงๆอ่ะแล้วเขาไม่ทิ้งความเป็นธรรมชาติ อันนี้คิดว่าดีมาก กิ๊กชอบโรงแรมที่ไม่ทิ้งความเป็นธรรมชาติ เหมือนกับต้นมะพร้าวเมื่อกี้ที่เขาไม่ยอมตัดทิ้งเฮ้ยอันนี้เจ๋ง ตามต่อมาด้วยตรงนี้อ่ะมีอ่างล้างหน้าใหญ่มาก กระจงกระจกกระบานใหญ่ แล้วดูสิโป่งมาก แต่อยากจะบอกว่าด้วยความเป็นหินนะเย็นเนาะไม่จิเนาะ ในห้องน้ำนี่คือเย็นมากเลยนะ แล้วอาบน้ำตรงไหนเข้ามานี่ นี่จ้า ข้างในนี้มีห้องอาบน้ำอีกต่างหากแล้วดูดิเป็นธรรมชาติไหม เก๋มากอะแต่แบบมีหลังคานะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจะร้อนหรือเปล่าฝนจะตกจะเปียกหรือเปล่าเขามีหลังคาให้เช่นเดียวกันโอเคจะเป็นประมาณนี้แต่ยังไม่ได้พาไปดูวิวใช่ไหมวิวของห้องเราเนี่ยบอกได้เลยว่าปังมากไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า สวยมากทุกคนดูบรรยากาศโอ้โห เห็นทะเลแบบว่ากว้างขวางสุดลูกหูลูกตามากๆแล้วทุกคนดูสิอยากจะบอกว่าระเบียงของห้องนี้คือใหญ่มากๆแต่ยังไม่ได้พอเพียงแค่นี้ จะมานอนถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันบอกได้เลยว่าถ่ายรูปแบบลง Instagram หรือลง Facebook ลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยรับรองว่าวิวนี้นี่คือไม่ผิดหวังเพราะว่ากิ๊กนี่ถ่ายเป็นพันรูปกันเลย <laughs> คือถ้าลงทุกวันเนี่ยทุกคนจะแบบกลับจากเกาะเต่ายังวะยิ่งตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะจ๊ะโอ้โหตื่นมาแต่เช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้น สิ่งที่ยากที่สุดคือทำตัวเองให้ตื่น <laughs> แค่นั้นพอแต่ยังไม่หมดนี่ เรามาทะเลใช่ไหมเรามาดำน้ำบางทีเอ้ยลงไปดำนงดำน้ำนู่นนี่ชุดว่ายน้ำเปียกเสื้อผ้าเปียกทำยังไงนี่เขามีราวตากผ้าไว้ให้ตรงระเบียงด้วยเพราะฉะนั้นแบบจะได้ไม่ต้องเฉอะแฉะไงถ้าไม่มีนี่คือเฉอะแฉะนะมิจิเนาะ ลำบากมากแต่นี้นี่คือเขาเตรียมความพร้อมไว้ให้แล้วทุกคนดูอยากให้ดูระเบียงอีกครั้ง โคตรสวยอะ อยากให้ทุกคนมามากๆแล้วการที่ห้องของเราใกล้ทะเลขนาดนี้ทุกคนเห็นทะเลชัดขนาดนี้นั่นหมายความว่าใครมาพักที่นี่ก็สามารถที่จะเดินลงทะเลได้เลย ง่ายมากๆเพราะว่านี่ตรงนี้ฝั่งนี้เขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นสะพานทุกคนก็เดินไปแล้วก็เดินลงสะพานไปที่บีชได้เลย ง่ายมากและอุปกรณ์ก็คือครบครันใครแบบไม่มีหน้ากากไม่มีเสื้อชูชีพเขาว่ายน้ำไม่เป็นที่นี่เขามีให้นะให้เช่าฟรีด้วยและที่สำคัญมีเรือคายักให้เช่าด้วยนะเนี่ยทุกคนถือว่าโอ้โหกิจกรรมเยอะแยะมากมายและโซนนี้มองเห็นอะไรมิจิเห็นเต่า ตรงนี้นี่คือสมมติว่าถ้าใครแบบไปซื้อทัวร์มาดำน้ำเขาก็พามาหาดนี้ด้วยนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ได้เห็นเต่าเยอะที่สุดนั่นเองค่ะทุกคนเมื่อกี้เห็นสังเกตไหมว่าจากเตียงนอนเราเนี่ยนี่ปลายเตียงเรานะคะถ้าเรานอนปุ๊บตื่นเช้ามาเราก็สามารถที่จะได้มองเห็นวิวทะเลสวยๆได้เลย
สวยมาก
สวยมากเลยนะคิดบอกได้เลยว่าฟินมากๆแต่เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าโรงแรมนี้เราสามารถที่จะเดินลงไปดำน้ำได้เลยก่อนอื่นเราคงจะไม่ดำน้ำชุดนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดำน้ำพร้อมๆกันเลยดีกว่าทุกคน
ね
ถ้าพร้อมแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าไปกันเลยเซ่เนาะ โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วงั้นไปกันเลย
はいよ行きましょう。
ตอนนี้เราก็ลงมาในทะเลเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญข้างล่างของกิ๊กตอนนี้เนี่ยมีเต่าด้วยทุกคน ใหญ่มาก ไปดูกันเลย เมื่อกี้หูเต่าใหญ่มากเลยอะ
ね、超大きかったね。
โคตรใหญ่เลย เสร็จแล้วว่ายน้ำอยู่พักหนึ่งคือเต่าก็ใจดีไม่ไปไหนเลย จนเราหมดแรง <laughs> เลยต้องขอตัวมากินข้าวและนี่ก็คืออาหารร้านอาหารของโรงแรม Taatoh Seaview Resort เห็นไหมใหญ่มากเยอะมากเลย เขาไม่เคยขี้เหนียวเลยนี่ ไข่เจียวกลิ่นแบบ เห็นไหมได้กลิ่นแบบไหมได้กลิ่นกันไหม <laughs> น่ากินมากแม้กระทั่งพริกน้ำปลายังน่ากินเลยคิดดูดิโอ้โห
หิวมาก
เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนไหม
ね。
นี่มิจิดูโอ้อันนี้คือแกงส้ม กุ้งดูดิ แกงส้มผักรวมกุ้ง เยอะมากอยากจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากกิ๊กกับมิจิเคยกินแล้วแล้วแบบเฮ้ยอร่อย ใครมาพักที่นี่หรือว่าพักใกล้ๆเนาะไม่รู้จะกินข้าวที่ไหนดีกิ๊กแนะนำที่นี่นะ
ね。
อร่อยมากดูสินี่อาบน้ำหัวเปียกยังไม่ได้เป่าเลยมากินข้าวก่อนไปกินข้าวแล้วจ้าอืมอร่อยมากเลยอะรสชาติแบบคนไทยกินอะคือไม่ได้แบบว่าต่างชาติหรือเปล่ามิจินั่งอยู่ต่างชาติญี่ปุ่นไม่เลยรสชาติคนไทยกินถึงเครื่องมากดูไข่เจียวซะหน่อยไข่เจียวคือหอมมากเลยนะมิจิเนาะ
ね、いい匂い。すっごいよね。
เดินมาเมื่อกี้คือรู้เลยว่าอันนี้ของเราแน่นอนนะกินไข่เจียว <laughs> หิวข้าวไหมทุกคนอืมไข่เจียวอร่อยด้วย
そして、一番の母は、
แล้วทุกคนดูวิวดิสุดยอดวิว
おー、すっぎょー
เป็นไงสวยปะ
すごいมาก
สวยมากนี่คือวิวแบบอลังการมาก
I can't let you go, baby. I just wanna
ห้องเราที่เราพักในครั้งนี้มีชื่อห้องว่า เอส
เอสเก้า
เก้า นั่นเองนะคะ
ね。
หลายๆคนอาจที่อยากที่จะรู้ว่าเฮ้ยแล้วสวยขนาดนี้วิวขนาดนี้เราดูดิทะเลเยอะเห็นวิวกว้างขนาดนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ต้องบอกก่อนว่าราคาปกติของห้องนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่มิจิ
สองพันสามร้อยเก้าสิบแปดบาท
สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนั่นเองค่ะทุกคนแต่ว่าเราบอกแล้วเราสายแบบว่าเที่ยวคุ้มสุดๆขนาดนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้ทุกคนเพียงแค่ใครสนใจที่แบบว่าจะมาเที่ยวเกาะเต่าแล้วอยากที่จะมาพักห้องเดียวกับเราแบบนี้ตอนที่จองบอกว่ามาจากเพจที่มีชื่อว่ากินอยู่ดีเที่ยวอยู่ได้
ね。kinyuud เที่ยวอยู่ได้
ทุกคนจะได้ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่พันเก้าร้อย
หนึ่ เก้าร้อยบาทโอ้
บา ท ถูกมากลดไปเยอะมากทุกคน แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนี่ยไม่ใช่หนึ่งคนนะหนึ่งห้องพักได้สองคน
หนึ่งห้อง
นั่นหมายความว่าตกแล้วคนละ เก้าร้อย
เก้าร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ บาท เก้าร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถได้วิวห้องหรูหราอลังการขนาดนี้ได้แล้ว และที่สำคัญก็คือยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ยังไม่หมด
เขายังมีพิเศษให้มีรถไปรับส่งท่าเรือมาที่โรงแรมนะคะแบบไปกลับเลยนะ ฟรีอีกต่างหาก
ฟรี
แล้วที่สำคัญยังมีอาหารเช้าสำหรับสองคน
ฟรี
ฟรีอีกต่างหาก
ある
ยังไม่หมด โอ้โห เยอะมาก ลดแลกแจกแถมกันมาก บอกเลยว่าถ้ามาจากเพจกินอยู่ดีเที่ยวอยู่ได้นี่คือลดแลกแจกแถมจริงๆ เขายังมีบริการพาไปจุดชมวิวนั่นเองทุกคน
ね
หนึ่งที่หนึ่งครั้งพาไปฟรี และยังไม่หมด โอ้โห ยังมีอุปกรณ์ดำน้ำให้ยืมฟรีอีกนะคะ
ฟรี
เป็นไง ของฟรีเยอะไหม หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะทุกคนสำหรับโรงแรมที่มีชื่อว่า Taatoh Seaview Resort กิ๊กกับมิจิแล้วก็เอามาแนะนำกันสำหรับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
バイバイ。